โอ้โหอันนี้ไม่ไม่แฟร์แล้วอันนี้ไม่แฟร์แล้วอันนี้แบบโอ้โหไม่ไม่ยุติธรรมแล้วเนี้ย
อันนี้เดาเลยเดา
อย่างนี้เลยลองนี้ด้วยชื่ออะไรวะ
เออกูไม่ได้อยากรู้ร้องยังไงกูอยากรู้
โทนี่ผีเหรอ
แล้ว
หยิกควยอยู่นั่นแหละ หยิกควยทั้งเพลงเลยอ่ะ
เอ้ยยากอ่ะ อันนี้ยากมาก มันเหมือนเขาออกคำแบบ
ยุ่งยุ่งยุ่งเจิงจี้
เล็กๆยุกยิกยุกยิกอย่างเงี้ย
เฮ้ยกูได้แล้วเหี้ย ไม่ ไม่ โอ้ยโอ้อันนี้รู้ทั้งชื่อเพลงรู้ทั้งร้องได้เลยอ่ะ ทีดีเกม วันนี้ จะเป็นวันที่ เพื่ออะไร
ซ้อมเลย
เสี่ยวฟันนี่โดม
ซ้อมมีฟันให้เสียวแล้ว
อีให้เกียรติวีเนียกูด้วย วันนี้น่ะจะเป็นวันที่ ให้ทุกคนมาลุ้นกัน ว่าจากสถิติที่ผมตามเขาอยู่เนี่ย
อืม
สี่หนึ่งเนี่ยวันนี้เนี่ยผมจะสามารถ ขยับขึ้นมาได้ไหมแต่ตามแต่ไปสามหนึ่ง
เฮ้ยแต่วันนั้นคุณ เอ้าเพิ่มคะแนนให้ซะละ
โอ้ยเฮียพูดไปลาง
ชนะไปในข้อนี้ และก็นำสามหนึ่ง
นี่ไงเพราะใจกูคิดว่าอยากจะให้มึงสี่หนึ่งวันนี้อย่าอยากนะแต่ดูสถานการณ์ก่อนถ้ามึงโง่เกินอะไรเงี้ยกูก็แบบกูก็ปล่อยให้เทมันอ่อมไม่ได้
เออเอออ่าอ่าก็ไม่ได้มาดูกันคาราโอเละคือนอกจากที่แบบว่าเรามาลุ้นคะแนนอะที่น่าลุ้นคือแม่งใครจะเป็นคนพูดโจทย์วะแล้วพูดออกมามันจะเละขนาดไหนเนี่ยอยากรู้
ตอนตอนแรกตอนที่เรามีออนออนไปจะมีแบบชนต่างชาติ
ใช่ชาวต่างชาติใช่ที่แบบพูดแล้วเละมาก
มีฝรั่ง ซึ่งตอนเนี้ยกูรู้สึกว่าอ่ะมึงว่าชาติไหนดูแบบแบบจะออกเสียงภาษาไทยยากสุด
เหมือนฝั่งยุโรปอะไรอย่างงี้ปะ
เออยุโรปอะเกาหลีก็ฟังยากครับมึงเกาหลีก็ฟังยาก
คือเหมือนฝั่งเละ เออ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  มันเออแต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต้องมารอดูโจทย์แล้วก็สำคัญเลยคือคนที่ดูทางบ้านทายไปด้วยกัน
อืม เออ
ดูซิว่าระหว่างผมตั้มคุณใครทายได้ก่อนกัน
เอามา
มา
เพียมเทรงลอนไพด้วยถวยนั้นเป็นดวงใจโหวรักคาวัมพันไม่คิดว่าถวย
เฮ้ยหยุดดิเฮ้ยโอ้โห โอ้โหอันนี้ไม่ไม่แฟร์แล้วอันนี้ไม่แฟร์แล้วอันนี้แบบโอ้โหไม่ไม่ยุติธรรมแล้วเนี้ย
อันนี้เดาเลยเดาแต่ว่าได้ยินคำว่าดวงใจ
ดวงใจ
ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเพลงดวงใจของปรางปรางทิพย์และดวงใจ
และคำตอบเพลงนี้ ไม่ถูกครับ
ผมนึกออกแล้ว แต่ผมนึกชื่อเพลงไม่ออก
จริงเหรอ
ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
อ่ะตั้มได้ฟังได้ฟังต่อผมไม่มีสิทธิ์ตอบ
ไม่กูรู้แล้วแต่กูไม่รู้ชื่อเพลงกูรู้ว่าเป็นของใครแล้ว
อ่ะฟังใหม่ไป
มา
ช่วงเพียมช่วงลนไปด้วยช่วยนั้นเป็นดวงใจเพราะว่ารักความฝันไม่คิดว่าช่วยจะเปลี่ยนใครผ่านไปได้เชวันไม่เตรียมที่
รู้แล้ว
ตั้งใจช่วย
ไม่คิดว่าเธอไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล ไอ้เหี้ยชื่อเพลงอะไรอ่ะ คิดจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัลนี่เหี้ยชื่อเพลงอะไรอ่ะนี่ฟังอีกรอบก็ไม่ได้แล้วสิ
ไม่ได้แล้วครับ
ไม่คิดจะให้สิ่งนี้เป็นไอ้เหี้ยเพลงอะไรชื่อเพลงอะไรอ่ะ
ดูแล้ว ห้า สี่สามสองหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
เร็วตอบ
กูร้องถูกไหมอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
ถูกแล้ว
ไม่คิดจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัลไอ้เหี้ยนึกชื่อเพลงไม่ออกอ่ะ
ถูก ถูกแล้วตอบ
ไม่กูตอบไม่กูไม่รู้กูจะตอบอะไรไง กูไม่มีชื่อเพลงในหัวเลยไง
สรุปไม่ตอบเหรอสลับสิทธิ์อ่ะ
ไม่คิดจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล
สละสิทธิ์ไหม
ต้องตอบแล้ว
รอให้รอนานๆอย่างนี้เลยเหี้ยอะไรอ่ะ ไปเถอะนานๆอย่างนี้เลยลองนี้ด้วยชื่อเพลงอะไรวะ
เออกูไม่ได้อยากรู้ว่าร้องยังไงกูอยากรู้
โทนี่ผีเหรอ
เออเอาเดียว
โทนี่ผีชื่อเพลงรอนานๆอย่างนี้เลยชื่อเพลงไม่รู้เลยอ่ะ
สละสิทธิ์เหรอ
คนต้องมีคำว่าคน
อ่ะคนสละสิทธิ์นะ
คนไม่รู้ โดมตอบ
เสียใจได้ยินไหมใหม่เจริญปุระครับ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล
เสียใจ
นี่เมื่อกี้กูไปโทนี่ผีได้ไงอ่ะ
คำตอบคือเสียใจได้ยินไหมคือ
อย่าปล่อยให้รอนานๆอย่างนี้เลยยังไงอ่ะ
ถูกต้องครับ
มันคือตรงไหนอ่ะ อย่าปล่อยให้
ไม่มี
เปิดเพลงเฉลยเปิดเพลงเฉลย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูฟังอย่าเพิ่งเฉลยได้ไหมกลับไปฟังกันเมื่อกี้นี้
อ่ะเปิดเปิดเปิด
เขาสลับท่อน
อ๋อนี่คือสลับท่อนเหรอ
ใช่
ไม่คิดว่าช่วยจะเปลี่ยนใครผ่านไปได้เพียงนี้
ไม่คิดว่า เพียงนี้จะเปลี่ยนไปได้เพียงนี้
ไม่คิด
ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้
ว่าช่วยจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล
เป็นรางวัล
ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล
ไม่คิดว่าช่วยจะกลับทอง
เมื่อกี้กูร้องทำนองอะไรอ่ะ
ชีวันไหม
มึงร้องเพลง Miss Call อย่าปล่อยให้รอนานๆอย่างนี้เลย ผิดไปแล้วสุดที่รัก
ผิดไปแล้ว
ผิดไปแล้ว
แล้วมึงตอบโทนี่ผีด้วยซ้ำ มึงไปสามมึงไปหลายเพลงมากเมื่อกี้
เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นดังชีวิต
โอเคโดมนำหนึ่งศูนย์ ไปเพลงต่อไป
อันนี้สลับปะ
สลับ
สลับท่อน
ฉันเกวตตวตที่ตันไฮเป็นหงชุงนอนไม่ฟรุมที่ชาช่วยคบจากยันที่ถวยลาไปก็ไม่ไกลจากทางที่ดวมที่ยงดีถวยที่นี้ฉันดีควนมา
จะอะไรกี่ควยวะ
แล้ว ลาถวย
หยิกควยอยู่นั่นแหละ
คนเดียว
หยิกควยทั้งเพลงเลยอ่ะ
เออยากอ่ะ อันนี้ยากมาก มันเหมือนเขาออกคำแบบ
ยุ่ยยุ่ยยุ่ยเจิงจี้
เล็กๆยุกยิกยุกยิกเลยอะ
อันนี้คนประเทศอะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาแบบไม่สลับให้
สบายดีไหมเป็นไร สบายใจได้แล้วนะถวยจากยันที่ถวยลาไปก็ไม่ไกลจากทางเป็นหงชุงนอนไม่ฟรุมที่จะช่วยคบคุณจริงจริงที่ยงดี
ใช่ป่าวะใช่ไอ้ที่ใช่ป่าวะขอบคุณจริงๆอ่ะงมงายป่ะ ขอบคุณจริงๆที่เธออย่างรักกัน
คือมึงพูดร้องเพลงหนึ่งแต่มึงตอบอีกเพลงหนึ่ง
รักเธอตลอดไป
มึงพูดเพลงหนึ่งแล้วมึงตอบอีกเพลงหนึ่ง
ที่เธอว่าใจ นี้ที่ฉันมีเธอ
ห้า สี่
ชื่อเพลงอะไรวะทางผ่านเหรอวะ
สาม
ไม่รู้ บอดี้สแลมอะทางผ่านนะ
สอง
ตอบว่า ทางผ่าน
เออ
ทางผ่านเป็นเพลงที่ ผิดครับ
ขอฟังอีกรอบนึงครับ
อ่ะฟังอีกรอบ
ฉันเกวตตวตที่ตันไฮเป็นหงชุงนอนไม่ฟรุมที่จะช่วยคบคุณจริงจริงที่ยงดีถวยที่นี้ฉันดีควนมาแล้วลาถวยอยู่คนเดียวได้บ้างแล้ว
เฮ้ยกูได้แล้วเหี้ย ไม่ ไม่ เหี้ยโอ้ยโอ้อันนี้รู้ทั้งชื่อเพลงรู้ทั้งร้องได้เลยอ่ะ
อยู่คนเดียวได้บ้างแล้วสแตมอภิวัตเพลงแอบดีครับ
สัตว์เฮ้ย
เพลงแอบดีสแตมอภิวัต
เหี้ยเอ้ ย
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เปิดเพลงเฉลยเปิดเพลงเฉลย
โอ้ย
โอเค
อ่า
กูไม่น่ารีบเลยเฮ้ยเอ้ย
ช่วงนี้ยังไม่พร้อมที่จะเจอใช่ปะขอบคุณจริงๆ
กูเอาขอบคุณจริงๆแล้วกูก็จับเลยไงเมื่อกี้นะ
มันคือเพลงคนไม่เอาทานอันนั้นอะ
แล้วไปบริษัท น้องพี่แก๊สไป
บิ๊กแอส
ไปบริษัท หนักเลย อ๋อ
ลึกลึกลึก
ฟังแต่เพลงไง
เอา ฟังเพลงสายลึกฟังเพลงสายลึก
ฟังเพลงฟังแต่เพลงบางทีแบบไม่ได้ดูชื่อเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ เออ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้อนี้กูให้มึงถูกบ้าง
เพลงต่อไปถ้าโดนถูกคือชนะเลย
โอ้โหเอาเลย เอาเลยเชียว
ยังไม่อยากชนะก่อนอ่ะอยากให้ตั้มถูกบ้างข้อหนึ่ง ให้ข้อเดียว
อ่ะมา
กูจะบ้า
เพลงต่อไปครับ
เมื่อฉันได้พบเธอลมฝนที่ได้เจอมันก็เปลี่ยนไปจากเคยลมพัดแรง ทั่วอะไรเปียกและฝนเท่าใด แต่เมื่อฉันมีเธออยู่ยามเมื่อฝนเทลงมาดาวว่าฟ้า นั้นอวยพร ให้ความ รักเราทั้งสอง ครอง คู่ไปนิรันดรฮักเจ้า
ตอบได้แล้วครับ
อ่ะปิด
อย่ามาฝนเทลงมาเดี๋ยวฟ้านั้นอวยพรเหมือนวิวาครับเจฟซาเธอร์เพลงประกอบหนังเรื่อง วิมานหนาม
กูร้องได้นะแต่ถ้าสมมติกูร้องได้กูก็ตอบไม่ถูกดีๆอ่ะ ชื่อเพลงเนี้ย
เหมือนวิวาเจฟซาเตอร์เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ สุดยอดเลยครับพี่โดม
เปิดเฉลย
แต่เมื่อฉันได้พบเธอ ลมฝนที่ได้เจอมันก็เปลี่ยน
เอาจริงนะกูไม่โมโหเลยนะ กูมันไส้พวกเสียงกินขาดที่อะไรเงี้ยอันนี้กูคือกูกูเออกูไม่รู้สึกอะไรหรอกกินขาดโอ้โหพี่เวก็ได้หรือเปล่า ไอ้เหี้ยหน้าพาหนังจีนมาก
พันธมิตรปะ
เอออีพันธมิตรเนี่ยชาวบ้านสี่ชาวบ้านห้าเนี่ย
พันธมิตร
แหม่งเลย ไม่ที่ที่อยากให้ซีหนึ่งไงที่กูบอกไงกูได้จำง่ายๆกับมันนู้นด้วย ไม่อยากให้จำมันยาก
มันก็ห้าหนึ่งอะดิ
อันนี้อาจจะอ๋อไม่มีเสมอนี่เอาลืมไปอ๋ออาจจะเป็นสี่สองนั่นแหละ ตอนแรกอาจจะให้แบบเสมอได้จำง่ายไงจบถ่ายไปได้จำง่าย
มึงเล่นเกมเดียวกันกับกูปะเนี่ย
ทำไมอะ ลืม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 นึก
มึงอยู่เซิร์ฟเดียวกันกูปะเนี่ย
กูลืมนึกไง
คนละเซิร์ฟเหรอมาอ๋อแล้วมึงมาอ๋อยี่อะไรนะ
งั้นงั้นงั้นเกมนี้กูเอาจริงละเกมต่อไปเดี๋ยวกูเอาจริงละ
อ่าโอเคโอเค อาเทปนี้ตั้มแบบชิวๆพยายามจะตอบแล้วแต่ว่าตอบไม่ถูกนะฮะ
กูตอบเอาคอนเทนต์เหมือนเปล่า
อ่า
ร้องเพลงต่ออีกเพลงตอบชื่อเพลงตอบอีกวง มึงเคยเห็นปะล่ะ มึง
ไอ้เหี้ยคิดเป็นเพลงหนึ่งแต่ตอบเป็นอีกเพลงหนึ่งซึ่งทั้งสองเพลงนี้ไม่ใช่เพลงที่เป็นเฉลยด้วย
ใช่มันถึงจะได้คอนเทนต์ไงมึงทำรายการมึงไม่เอาคอนเทนต์ได้ไงมึงทำยูทูบ
อ่า มึง
ไม่เป็นเหรอวะโดม
มึงร้องอะไรนะมึงร้องอะไรนะขอบคุณจริงๆที่เธออย่างรักไม่เคยแล้วตอบเพลงทางผ่าน
จึงรักไม่เคยเปลี่ยน ทางผ่านของบอดี้สแลม
บอดี้สแลม แล้วก็มึงบอกว่าอะไรนะอย่าปล่อยให้ฉันรอนานๆอย่างนี้เลย้โทนี่ผี
เย โทนี่ผี
ชื่อเพลงอะไรนะ
อย่าไปให้เราคนอะไรสักอย่างตอบไม่ถูกแต่นะอย่างนี้เลยและต้องเล่นให้เนียนด้วยนะต้องเล่นให้รู้สึกแบบ
โง่จริงอ่ะ
โง่จริงๆอ่ะ
เออซึ่งโง่จริงอ่ะ
กูเล่นค่ะกูเล่น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูกันเทปหน้า
ก็บทลงโทษไป
กูเลยอะหลังๆอะกูว่าบทลงโทษเริ่มหนักกูล้วงเองค่ะ
เขากติกาใหม่คือเขาล้วงให้
ใหม่ไหน
คนชนะล้วงให้
กติกาใหม่ไหน
มันค่าเท่ากันตั้มมันไม่มีใครเห็น
ดวงกูดี
อ่ะ อืม
แถวบ้านสี่
ชิวแปลมา
อะไร
กินพริก
โอ้ย
กูบอกแล้วดวงกูดีมันมีอะไรบ้าง
ไม่เขาไม่บอกเขาไม่บอกเขาไม่บอกเขาไม่ดูเขาไม่ดู
อ๋อกูถึงนี่ออกสิ
อ๋อถึงว่ามีพริกมาให้กินตอนกินกับไส้กรอกอ๋อ
กินพริกสองโลนะพี่
ไอ้นะ
อันนี้ออกมา
จริงเหรอหมดถ้วยเลยเหรอ
ไม่แค่เขาแค่เขียนว่ากินพริกกูกินเม็ดเดียวก็ถือว่ากูกิน
อ่าได้
น้อยไปเม็ดเดียว
แต่จะโชว์ว่าแบบสามเม็ดทีเดียวไหว
ไม่ไม่มีไม่โชว์
พี่บอกพี่บอกพี่เป็นคนกินรสจัด
ใช่แต่กูก็ให้กินกับกับข้าวหน่อยไหมล่ะ
กินได้ไหมกินพริกกับไส้กรอกอย่างเงี้ยได้ปะ
อ่ะขอสามเม็ด
กินพริกกับบอนาน่าได้ปะ
ไม่เดียว
สองเม็ดก็พอมั้ง
เผ็ดเหรอ
เฉย
ไม่เกี่ยวอ่ะ เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมดมเหลี่ยม
ๆกินค่ะ
เกมเราต้องรอบคอมาแล้วต่อไปบทลงโทษ
ต้องบอกว่าเคี้ยวพริกหกสิบรอบอย่างเงี้ย
เออ
ก็ก็เขียนมาสิก็เขียนมาสิ ก็ไม่เขียนมา เคี้ยวพริกก็ก็เขียนดิอันนี้กินพริก กูกินกูกินน้ำตาลกูกินกูยังกินเลย
มึงเป็นปรปักษ์กับทีมงานเองนะ อันนี้ก็คือมึงสร้างศัตรูกับทีมงานเองนะ
เขาไม่ทีมงานไม่ได้เป็นมิตรกับกูไม่งั้นหรอกไม่งั้นแบบอุ้ยขาดเลยขาดลอยไม่มีมาหรอก
ตอนนี้สี่หนึ่ง ถึงสิบก่อน อีกฝั่งทำอะไรนะ
เร็วๆกูจะกินน้ำ
เฮ้ยทำไมแก้มตุ๋ยจัง
โอ้โหตุยใช่ตุยแต่กูเลยปิดรายการเร็ว
โอเคเจอกันใหม่ ทีดีเกมคาราโอเละ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ